ครับ ยังไม่รู้วิธีเติมลวด เชื่อม flux core นะครับ ไม่รู้จะเติมยังไง ไอ้ของเก่าที่ติดมากับเครื่องก็แถมมาหนัก ครึ่งกิโล อันนี้เพิ่งสั่งมาใหม่นะครับ ขนาดหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งกิโลเป๊ะเลยนะครับ ชั่งดูแล้ว แต่ว่าที่ดูรีวิวจากหลายๆเจ้า ก็บอกในวิธีใส่ลวดครั้งแรก หมายถึงใส่ครั้งแรกนะครับ ใส่ครั้งแรกในกรณีที่หมด เราจะเติมลวดเนี่ยเราจะทำยังไงนี่ผมยังไม่ไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่า พอหมดปุ๊บลวดลวดจาก จากนี้นะครับ มันหมดแล้ว มันจะหมุนมาถึงจุดนี้จะเป็นลูกลูกล้อนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปลดดูก่อน นี่ครับ มันจะเป็นลูกล้อ เห็นปลายลวดไหมครับ ปลายลวดจะอยู่แค่นี้ ถึงลูกล้อจะหมุนก็แล้วแต่ มันจะไม่สามารถดันลวด ไปที่ปลายหัวเชื่อมนะครับ ไอ้นี้วิธีเติมทำยังไงเนี่ยผมยังงงอยู่นะครับยังจะหาวิธีว่า จะเอา ลวดใหม่ ใส่เข้าไปเพื่อไปดันไอ้ลวดของเก่าที่เหลือค้างอยู่ มันจะวิ่งไหม ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับว่าผมจะหาวิธีว่าจะทำยังไง โอเค รู้วิธีแล้วนะครับ รู้วิธีแล้ว ใช้ครีมก็ได้ ใช้ครีมมาดึงที่ จับลวดด้านในมาดึงที่ปลาย ดึงออกไปเรื่อยๆ ครับ ครับ มันจะออกมาแล้ว แล้วลวดใหม่ที่จะเหลือ มันก็จะ มันก็จะดันปลายตรงนี้แหละครับ ปลายมันน่าจะชนกัน มันจะดันปลายตัวนี้ ดันปลายนี้ออกมาหมายถึงมันดันจากฝั่งนี้นะครับ ดันจากฝั่งนี้ มันจะดันปลายตัวนี้ออกมา โอเคนะครับ เดี๋ยวทดลองใส่ดูว่ามันจะ ใช้ได้หรือเปล่า ตัดออกหน่อยนะครับ เพราะปลาย เขาใส่ปลายตัวนี้มาเขาจะให้งอ งอเพื่อว่าจะได้เข้าไปในรูตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ รูเล็กๆตัวนี้ รูเล็กๆ ซึ่งว่าปลายปลายปลายลวดตัวนี้มันจะเกาะ เกาะตรงขอบรูที่เขาเจาะไว้อยู่ กันแสดงว่าเขากันลวดมันจะคลายตัวนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้อง ตัด ไอ้ตรงที่งอออกสักหน่อยก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ วางแบบนี้นะครับ ให้ปลายลวดนี่ มันเตรียมก็จะแหย่เข้ารูนี้เลย เดี๋ยวนะครับไม่สะดวกเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวล็อกก่อน เข้าไป ใส่สปริง แหวน เอ๊ะ ใส่ไม่เข้า โอเค สปริง ก็แหวน แล้วก็ ตัวเกลียวล็อกนะครับ ก็ จำไว้นะครับลวดมันที่ใช้มันจะมีขนาด หนึ่งจุดศูนย์ กับ ศูนย์จุดแปด มิลนะครับ ตรงนี้มันจะมีเป็น ลูกล้อ ลูกล้อนะครับมันจะมีสองฝั่งมีสองร่องร่อง หนึ่งจุดศูนย์ กับ ศูนย์จุดแปด มิลนะครับต้องดูให้ดีว่าให้ใส่ให้มันตรงร่องตรงตำแหน่งของมัน โอเคนะครับแหย่เข้าไปในรูเกลียวนี้เลย ต้องระวังนะครับอย่าให้ลวดมันคลายตัวมันดีด โอเคครับไปแล้วไปแล้วครับเห็นลวดโผล่ไหมครับ นี่นะครับลวดโผล่แล้ว ใส่ยากหน่อยนะครับ ต้องใจเย็นๆ โอเค เข้าแล้วก็กดนี้ลงเลยนะครับตัวนี้ กดลง แค่นี้เองนะครับต้องดูด้วยนะครับให้มันตรงร่อง ครับ มันจะมีร่องนะครับ ศูนย์จุดแปด กับ หนึ่ง มิลนะครับ สลับข้าง มันจะมีเลขกำกับไว้ อาจจะดูยากเลยนะครับ เพราะมันแคบ มันมีลูกล้อบนลูกล้อล่าง แต่ลูกล้อล่างมันจะมีร่องให้วิ่ง ลูกล้อบนไม่มีนะครับ เป็นลูกล้อ พื้นเรียบๆ กดเข้าไป แล้วตรงนี้ล็อก ตรงนี้จะเป็นเกลียวนะครับ เป็นเกลียว อืม ไม่เข้า ซ้อมสักหน่อย จะลองเปิดเครื่องดูนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดที่มีที่กดครับ ปุ่มสี แดงนี่นะครับ เราฟังเสียงดู แน่นไปหรือเปล่า ไม่ทำงานเลยนะครับ ลืมไปว่า ลืมไปว่าทำไมถึง กดแล้วลวดไม่เดินลวดไม่วิ่งนะครับ คือผมลืมระบบนี้ไปนะครับ มันมี ก่อนหน้านี้ผมเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ แล้วแล้วพอผมมาใส่ลวด flux core นี้ผมก็ลืมกดสวิตช์ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนระบบนะครับ ไม่น่า นึกว่าทำอะไรผิด โอเคนะครับ ผมจะเปลี่ยนเพราะระบบ mig นะครับ ตัวบนคือ mig ตัวล่าง เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ โอเค ไฟนิ่งแล้ว คราวนี้ผมจะต้อง กดดูว่า ดูนะครับ นะครับ สายพานหมุนแล้ว โอเค ได้แล้วครับ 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 เดี๋ยวจะต้อง ดึงลวด หมุนลวดย้อนกลับมาคืน เพราะว่าลวดมันพ้นไอ้หัวนี้ไปเป็นคืบนะครับ เสียดาย ครับ การจะดึงลวดกลับก็ ปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดสวิตช์ เพื่อความปลอดภัย รอให้เครื่องดับก่อน พอเครื่องดับแล้วก็คลายตัวนี้นะครับคลายน็อตตัวนี้คลายไปสักหน่อย คลายสักหน่อย แล้วก็หมุนนี้ย้อนกลับไปนะครับนะครับ หมุนหมุนย้อนกลับไปนะครับ ย้อนกลับ ครับ นะครับ ครับ โอ้ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วครับ ใช้วิธีนี้ดีกว่า ครับ เมื่อกี้ผมถอยลวด ลวดกลับนะครับ ถอยมาลวดมาจนเกินมันสุด สุดตัวลูกเลื่อนลูกลูกลูกกลิ้งนี่นะครับลูกล้อ มันเลยทำให้ลวดบีบตัวนะครับแต่ผมเสียดายส่วนที่เกินนี้ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ ดันกลับคืน นะครับ ทำไปทีนิดทีนิด จนกว่าเขาวิ่งไปจะไปชน ชนลวดตัวใหม่ที่เพิ่ง ค้อนเข้าไปนะครับ แสดงว่าสุดแล้ว ครับ จะลองกดดูนะครับ อืมมันไม่วิ่งเนาะ ได้แล้วครับ พอผมใส่ดัน ถอยเข้าไปคืนลึกเกินไปอาจจะไปเบียด ไปเบียดกันข้างในกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีดึงกลับ ช่วยดึงนะครับขณะที่เปิดกดสวิตช์ตัวนี้แล้วก็ใช้ครีม ช่วยดึงลวดปรากฏว่า ลูกล้อก็ทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยว กดไปลวดดูนะครับ ครับ ลูกล้อทำงานตามปกติแล้วนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ ซึ่งผมก็ยังใช้ไม่คล่องนะครับ เพิ่งซื้อมาทดลองใช้ ปรากฏว่าพอ ไอ้ลวด ม้วนแรกมันหมดเข้าไป แล้วเอา ม้วนที่สองมาเปลี่ยน เอามาเปลี่ยนนี่ก็ยังไม่รู้วิธีวิธีทำนะครับ เพราะว่าในขณะที่ลวดม้วนแรกหมด ลูกล้อมันสุดแล้วมันไม่มีอะไรที่สามารถที่จะไปดันลวดที่ค้างอยู่ในสายนี้ได้นะครับ ก็เลยต้องอาศัยลวด ม้วนใหม่ตัวนี้ ช่วยดันเข้าไป ค่อนข้างจะยากเลยนะครับต้องใช้ครีม ช่วยนะครับต้องใช้ครีมช่วยดึงทางปลายหัวเชื่อมนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว โอเคแล้วนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ